สวัสดีครับ ร้าน Mobilestation ถนนคนเดินสถานีรถไฟจังหวัดตรังนะครับผมก็เจอกันแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอยู่คลิปหนึ่งที่ร้านจะพามาดูสินค้าจริงๆในร้านนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของหูฟัง arun M19 นะครับเป็นสินค้าอีกรุ่นหนึ่งในร้านที่ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นรุ่นเล็กของเจ้า arun เขานะครับผมคราวนี้ ต้องขอบอกก่อนว่าข้อจำกัดของการรีวิวหูฟังก็เรื่องของคุณภาพเสียง ก็อาจจะ เป็นความเห็นของพ่อค้าล้วนๆในการ รีวิวนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจก็ลองรับฟังดูนะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพ หรือว่าดีไซน์ชิ้นงาน เดี๋ยวร้านจะพาไปดูนะครับ ว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะกล่องก็จะเป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้นะครับ ชื่อว่า M19 ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวแกะดูด้านในกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคแกะมาแล้วนะครับ รุ่น M19 นะครับ รุ่นนี้ลูกค้ามันเป็นสายแบนนะครับผมนี่ข้อดีของสายแบนนั่นคือมันจะหนาแล้วก็แข็งแรงแล้วก็จะไม่ค่อยพันกัน โอเคนะแกะออกมาก่อน โอเค จะเป็นแบบนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวพาตั้งแต่ ตัวหูฟังเลยนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะฮะก็หูฟังจะเป็นแบบนี้ครับผมก็ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะฮะจะเป็น body เดียวกับ iPhone นะลูกค้าคล้ายๆกัน ก็จะเป็นแบบนี้ มีตัว R กับตัว L คือ left กับ right ก็คือด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มีช่องเขาเรียกว่าช่องเสียงออกมา 2 ด้านคือด้านนี้กับด้านนี้นะฮะสำหรับแต่ละข้างนะฮะแล้วก็ งานจะเนียบแข็งแรงนะครับผมเห็นไหม โอเค ช่องหูฟังแข็งแรงดี ส่วนสายก็เป็นสายแบนแบบนี้นะครับ ถัดมาเรื่อยๆก็จะเจอตัว control มีข้อความคำว่า arun อยู่ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไมโครโฟนสามารถพูดจาพูดคุยหรือว่ารับสายได้นั่นเอง แล้วก็มีปุ่มรับสายอยู่ตรงนี้ มีปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่ม control เพลงครับ สามารถกดเลื่อนได้ สามารถข้ามเพลงหรือถอยหลังของเพลง playlist ได้นะครับผม โอเค เป็นแบบนี้ ก็อีกส่วนนึงก็จะเป็นสุดท้ายก็จะเป็นหัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับ หัวตัวนี้สามารถใช้กับได้กับทุกรุ่นที่เป็นมาตรฐาน 3.5 มิล ปัจจุบันสมาร์ทโฟนก็เป็น 3.5 มิลหมดแล้ว ฉะนั้น ไร้ความกังวลได้เลยสำหรับมือถือว่ากลัวว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นแน่นอน โอเค นี่คือตัวของชิ้นงานของเจ้าหูฟังนะครับ ต่อไปขอพูดในส่วนของคุณภาพเสียงที่ออกมาจากหูฟังตัวนี้บ้าง คุณภาพเสียงรุ่นนี้นะครับ เอาอารมณ์ก่อนอารมณ์ที่จะออกมาของหูฟังรุ่นนี้เป็นอารมณ์แบบว่า ค่อนข้างเป็นป๊อปอะครับ คือออกมาแบบนิ่มๆ มาครบ ไม่เบสจ๋าไม่ดนตรีกลองจ๋าไม่กีตาร์จ๋าคือออกมาครบๆพร้อมๆกัน เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการฟังแบบนิ่มนวลแล้วสบายหูตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการเบสหนักๆตัวนี้อาจจะต้องพิจารณามากหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นสำหรับคนที่ต้องการเบสแน่นๆอะไรแบบนี้ฮะตัวนี้จะออกมาครบๆนะครับ นี่คือความเห็นของพ่อค้าส่วนตัวนะที่ทดลองฟังดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับหูฟัง Arun M19 นะครับ ปัจจุบันร้านมีวางจำหน่ายรุ่นนี้มี 2 สีมีขาวกับดำนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับประมาณ100กว่าบาทเอง สามารถสอบถาม ราคาหรือว่าข้อมูลการใช้งานได้ที่ร้านหรือว่าทดลองฟังก่อนได้นะครับ เพราะว่าร้านบริการให้ลูกค้าฟัง ก่อนตัดสินใจการซื้อนะครับ คือฟังแล้วถ้าเกิดไม่ชอบไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ